ไปจับปูมาเมื่อคืนนีพี่น้องปูปูคลายปูคลายไว้สาบานไปเอิญว่าปูคลายแบ่งกันสามคนพี่น้องเอ้ยได้หลายเติบเละไปเมื่อคืนคือปูคลายคือบุว่าทางนั้นเติบระไบท์แล้วลูกทางปูไทยเขาว่าลาบกินพี่น้องเลห็ดว่าลาบป่าในเขาว่าแสบคอยก็เลยมาให้เคยนี่เห็ดนี่ เคยอันเคยใหม่นี่นะนี่เคยบัณฑต้องเดินไปเอาเมียแถวบัณฑบัณฑใช่พลฉิมน,นี่มาให้เคยใหม่เขาว่าท่างปุท้ทยเขาว่าลาบกินกระปูนี่คอยกย็อยากลองเบิง่งว่ามันเป็นอย่างไรคอยกบ็บุกเคยกินอยากเถือ่อพี่น้องก็กระปูนี่เพิ่นว่าลาบเพิ่อว่าคอยก็บุกเคยกินอยากเถื่อกระดิเลยสิลองเบิ่งเอามา้าเพื่อเห็ดให้กินลองเบิ่งว่ามันจะเป็นอย่างไรนี่นะเคยใหม่นี่นี่เพิ่นได้มีอใ,ใหม่ได้พี่น้องก็ มาเบิ้งเคยใหม่เบิ้งชีลาบกระปูพากินพี่น้องบุเคยกินจักเทื่ออันนี้ก็ลาบกระปูไข่เพิ่อกระลังเห็ดอยู่นี่เคยใหม่พี่น้องตามปกๆคบกกับชากกันได้หมักมาดิพี่น้องเลยเนี่ยเคยใหม่เป็นได้ไงไดะ พักถึงยิบซีนึ่ตทีบอกยิบซีนึ่ตทีว่ากดติดตามยิ่งยังนี่ตงทีเป็นเว้าวด้วาเฮ็ดเคยเฮ็ดเฮ็ดกันเฮ็ดชูเมียกินเมียบ่หายเหลื่อยแล้วปะพี่น้องคนชิล่าพากินปูคายคอยก็บอกเคยกินแล้วพอจะมาลองมึงมาหนีแล้วพี่น้องไหมเสร็จแล้วพี่น้องเอ้ยลาบกระปูคายนี่แหละนี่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  รสชาติครั้งแรกในชะีวิตนี่ผู้เห็ดเนี่ยพาก,กินกันดิอืมแซ่บอยู่พี่น้องเลยอืมอืมน้ำเห็ดกับน้ำนั้นแซ่บพี่น้องเลยพักกันพักกระโดนพี่น้องเดี๋ยวจับหวนะัวน้ำมันไม่ดีมามาเรีซีมา, FC, มา